สวัสดีครับ โปรแกรม C ทู M P O S นะครับ คลิปนี้เราจะมาทำรายการเกี่ยวกับการเปลี่ยนสินค้านะครับ เปลี่ยนสินค้านะครับก่อนอื่นเราต้องอาลูกค้าจะต้องคืนสินค้าของเดิม ของที่อยากจะเปลี่ยนมาก่อนนะครับ คืนทำคืนนะ ดังนั้นจะต้องมีใบเสร็จมาด้วยทุกครั้งนะครับ แล้วก็เราก็เอาหมายเลขบิลนะครับ มาทำคืนนะฮะเราก็เลือกนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะคืนสินค้าตัวไหนนะสมมติเลือกเป็นอาหารแมวนะคืนอาหารแมวมาหนึ่งอันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็คืนเงินลูกค้านะครับบันทึกรายการแล้วก็คืนเงินให้ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ พอคืนเงินให้ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแล้วก็ลูกค้าก็ต้องมาซื้อก็คืออ่ะเป็นน้ำผลไม้นะครับ ลูกค้าอยากได้น้ำผลไม้ ก็คืนแล้วมาเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้ราคาเท่ากันนะครับอันที่ราคาเท่ากันก็คือหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็รับเงินเลยนะครับ รับเงินจากลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะฮะคืนแล้วก็เปลี่ยนนะครับ คืนสต็อกก็เข้าสต็อกก็นำกลับคืนเข้าคลังนะครับ ส่วนขายออกก็ตัดออกนะครับ คืนอาหารแมว มาเอาน้ำผลไม้ไปนะก็โอเคก็จบนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าคืนหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ เอาจะเอาสินค้าที่เป็นราคาสองร้อยบาท ลูกค้าก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ นั่นหมายความว่าหมายความว่าลูกค้ามาคืน คืนของนะ ก็คือเราก็คืนเงินใช่ไหมฮะคืนของคืนเงินหนึ่งร้อยแต่ว่าเราไม่ได้คืนจริงใช่ไหมครับ เราไม่ได้คืนจริงละก็เราก็วางไปบนโต๊ะก็ได้ครับหนึ่งร้อยบาท แล้วก็บันทึกการขายสินค้าหนึ่งร้อยบาท ก็รับเงินจากลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จบลูกค้าก็เอาของของตัวที่บันทึกการขายตัวใหม่ไปนะครับ แต่ถ้าบันทึกการขายสองร้อยบาทนะลูกเงินตัวนี้ลูกค้าจะต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะบวกเพิ่มอีกนะครับลูกค้าจึงจะได้ของในราคาสองร้อยบาทไปนะครับ แต่ถ้ามาเอาของ มาเอาของในราคาห้าสิบบาทหกสิบบาท เงินหนึ่งร้อยบาทที่เราคืนให้ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ลูกค้าจะต้องมาจ่ายหกสิบบาทดังนั้นก็เหลือ เหลือสี่สิบ นะ ลูกค้าจะต้องได้สี่สิบบาทนะเราก็คืนลูกค้าสี่สิบบาทจบ นะครับ โอเคนะครับคืนเปลี่ยนนะครับ คืนของมากกว่าคืนของน้อยกว่าเปลี่ยนของน้อยกว่านะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ